สวัสดีค่ะ ต.เจริญการยางนะคะ วันนี้ก็จะมาแจ้งโปรโมชั่นสำหรับพี่ๆที่ใช้ขอบ 16 ยางกระบะตัวสูง ทุกรุ่นทุกค่ายเลยค่ะ หากตอนนี้นะคะใส่ยางเบอร์ 245 70 R16 อยู่ หรือจะเป็น 265 70 R16 นะคะ ปัจจุบันยาง 2 เบอร์นี้ไม่มีติดรถรุ่นไหนมาแล้วค่ะ เพราะว่าเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนโฉมใหม่หมดแล้วนะคะ ก็จะมียางนะคะ สเปคใกล้เคียงที่ใส่เทียบเท่าได้ ก็คือ 255 70 R16 ตัวนี้เลยค่ะนะคะ ยางเบอร์นี้สเปคนี้ติดมากับกระทะฟอร์ดขอบ 16 ค่ะนะคะ ยี่ห้อ Bridgestone Dueler HT 684 นะคะ ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ รุ่นนี้นะคะก็จะให้ความทนทานค่ะ อายุการใช้งานยืดหยุ่นได้ยาวขึ้นนะคะ ยึดเกาะถนนและรีดน้ำได้ดีเยี่ยม แถมให้ความรู้สึกนุ่มนวลตลอดการขับขี่ด้วยค่ะ ยางปี 2021 ค่ะ สัปดาห์ก็คือปลายปีแล้วนะคะ เป็นยางป้ายแดงถอดศูนย์ค่ะนะคะ หากเทียบกับของใหม่ยี่ห้อเดียวกัน พี่ๆจะได้ประหยัดไม่มากก็น้อย ทางร้านที่เราขายยางป้ายแดงโดยเฉพาะ ก็เลยมานำเสนอเป็นทางเลือกเป็นตัวเลือกให้กับพี่ๆค่ะ ราคายาง 4 เส้นนะคะ 14,500 บาท ราคานี้ให้จนถึงสิ้นปี 64 นี้เลยค่ะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดราคานี้ไม่รวมจัดส่งค่ะ มาทวนเบอร์ยางอีกรอบนะคะ 255 70 R16 สามารถใส่เทียบเท่า 245 ใส่เทียบเท่า 265 70 R16 ได้เลยค่ะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ต่างกันที่หน้ายางบวกลบไปเลยข้างละ 5 มิลค่ะ มาชมรีวิวรถลูกค้ากันต่อเลยค่ะ ของพี่เขาก็เป็น Isuzu Highlander ขอบ 16 นะคะ วันนี้จะเลือกเปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้ แต่มาหน้าร้านแล้วเปลี่ยนใจกันได้ค่ะ พี่เขาเลือกเปลี่ยนนะคะ แม็กพร้อมยางขอบ 17 รุ่นปี 2021 นะคะ ตัวนี้เทิร์นเก่าเรียบร้อยนะคะ จะใช้เงินที่ 16,500 บาทค่ะนะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถใส่ได้แล้วโดยที่ไม่ต้องรองอะแดปเตอร์ค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเช่นกันค่ะ เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยก็จะได้เป็นแม็กพร้อมยางรุ่นใหม่ คันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยค่ะ มาฝั่งของ Toyota บ้างนะคะ คันนี้ของเดิมขอบ 16 ค่ะ มาถึงร้านแล้วเปลี่ยนใจกันได้นะคะ ทั้งสองท่านเลยนะคะ เปลี่ยนตัว 2.4 ขอบ 17 ไปค่ะ